นะครับวันนี้วันที่ 14 มิถุนายนครับมาช่วยเหตุรถที่จมน้ำที่บ้านตาหุลี
แล้วก็ต้องเอาอ่อน
มาเขาว่าพี่หันละหันน้ำละ
น้ำมันบ่นักแน่
มาเยี่ยนมาไปได้
ข้าม มันไปได้เนี่ยไปก็ จะคืนพุ่นมันมาเป็นก้อนมันปั้นมาเลยเนี่ยบ่ม
หันก็
มาเป็นก้อนหันกะมันมาแล้วผ่ามาแล้ว
มันกะล้าวะเนี่ย โลกใต้ลงพุ่นเลยกะ
เอาละ น้ำนี่มีแห่ได้
วิทยุมีระบบได้ นี่มันยังอยู่ ลายด้วย รอครับรอพี่จีครับ ครับ
วันนี้ให้หวานนะ เอาละพอก่อน พอ เคมาพอละ เคพอ จุดเดือนกันนะจุดเดือนกันนะ
ฮะ นี่จ้า
มัดจึงมาได้กับจนเอาไปเอาไปอยู่เดี๋ยวมันจะซ่อให้เกียรกันเนี่ยที่ไปอบ นี่เนี่ย
อยากกันนี่เอาไปนี่รับรองกับพวก เอาไปทิ้งกันละ น้ำปัดเด้อ
ว่ามันว่ะ
น้ำปัดเลยเนาะน้ำปัด
เลยแล้วมันลักซ่อหาที่มัดอยู่ บอนี่มันเด้งอยู่บัดซึ่งแต่ว่าคือ ได้เหรอ หน้ากำเจียกันระวังมือนะระวังมือนะ นี่ก่อน รอหน้าเลยทิศพอสันหน้ากับหนุน ไหนล่ะไหนล่ะพูดได้ละ จะเขียนเลย
แม่จ๋ากุญแจรถอยู่แน่
ต้นผมจะสั้นเวลา
ครับวันนี้ที่เกิด
ประมาณ 9:30เอาเด็กๆไปซื้อกับข้าวมาปั๊บ จะตุนอาหารไว้พอกลับรถออกปั๊บน้ำไม่มี
ครับ
พอกำลังจะขึ้นฝั่งปั๊บน้ำมันม้วนเป็นก้อนมาไง
นะฮะ
ก้อนมาปั๊บ ตีปั๊บเกิด รถก็ขวางเลย
อ๋อครับ
แล้วน้ำก็ขึ้นมาไม่ลงอ่ะ
ติดอยู่นั่นเลยนะ
นะติดนั่นเลยแล้วตอนนี้มันก็ขึ้นตลอด
ขอทราบชื่อครับ
อบครับอบเอี่ยมอุดม
อบเอี่ยมอุดม
อายุ 64 ปี บ้านเลขที่101หมู่ 3ตำบลถืมตอง
อายุเท่าไหร่ครับ
64ครับ